สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะครับมาพบกันกับเกม Seven Knights Re:BIRTH อีกนะครับ เย่ครั้งนี้โอเคเรามาต่อกันสักหน่อยละกันว่ามีบางคนเขาก็มีถาม เฮ้ย ไม่ผ่าน 13 14 หรือ 15 อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะก็เลยมาสรุปทำในคลิปนี้เลยละกันทำถึง 16 ไปก่อน จริงๆ Nightmare ผ่านแล้ว เดี๋ยวไว้มาทำคลิปหน้า ว่าเฮ้ยทำอะไรยังไงยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอานี้ไปก่อน คือคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางแล้วก็ไกด์ในการผ่านด่าน 13 14 15 16 กันเลยนะคะ ก็เน้นที่อันสุดท้าย เช่นว่าเราจะใช้ตัวไหนหรือทีมอะไรประมาณไหน หรือแนวทางการเล่นยังไงเพื่อแก้ทาง โดยขอพูดเลยนะคะว่าตัวที่จะมา recommend เนี่ย คิดว่าทุกคนน่าจะมีการเป็นตัวง่ายๆ ตัวแบบสีม่วงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เอามาใช้ได้ ก็ทุกคนก็สามารถทำตามได้แน่นอนนะครับ แล้วก็บางด่านก็ไม่ได้ยากเลยนะอ่ะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลย แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจกันก่อนด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกคนขอกำลังใจหน่อยนะนะนะทุกคนนะทุกคนใครกดขอให้ดวงเฮง <laughs> โดยเฮงได้แต่ตัวที่ต้องการ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่บูธพร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็น exclusive พร้อมกับแคทคนสวยเห็นเปล่าเห็นเปล่าแล้วก็เหล่ากองทัพ player สุดฮอตนะครับ เป็น 10 เลยนะทุกคน พร้อมทุ่มของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาททุกคน กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน กิจกรรมแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis เราก็มีนะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย งานสุดยิ่งใหญ่ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ตุลานี้ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะคะ เริ่มกันก่อนเลยนะครับสำหรับ 13 จริงๆชั้น 13 ไม่ได้มีอะไรมากแต่เราพูดไปด้วยเลยละกัน ถ้าด่านที่ติดสุดท้ายเนาะ13-40 ตัวนี้ที่มีอะไรอาจจะมีตัวยูริแล้วก็ลีโอนะสองตัวนี้มันจะมี debuff dot อยู่ ส่วนตัวอื่นไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วจริงๆอ่ะสำหรับชั้น 13 ส่วนตัวแล้วคือแบบไม่ได้มีลูกเล่นอะไรประหลาดที่มันต้องวุ่นวายเนาะนอกจากมันสามารถกันสถานะ dead ได้ซึ่งปกติเราคงไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้เมลคีนะก็ไม่ได้มีต้องห่วงว่ามันจะกัน dead อะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นทีมผ่านเนี้ยเอาเป็นอะไรก็ได้ทีมที่เราฮิตที่เราของแน่นสุดมาเลย แต่ถ้าเพื่อนไม่ผ่านด่านนี้จริงๆอ่ะก็บอกเลยอาจจะเพราะว่าเราฟาอุปกรณ์ทำของอะไรเงี้ยไม่พออัพตัวไม่พอเจาะรูหรือยังอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะสำหรับชั้น 13 เนี่ยก็ไม่ได้มี detail อะไรเลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง DPS เช็คแล้วก็ทำของให้ถึงค่ะ ต่อมานะคะเป็นชั้น 14 นะคะ 14 ด่านสุดท้ายเนี่ยเป็น 14-50 เลย ก็ค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับชั้นที่ 50 เนี่ยดูตัวละครศัตรูก่อนนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไร มันจะมีตัวเบนแล้วก็ตัวเอลิน 2 ตัวนี้ โดยตัวเบนอ่ะคืออะไรมันจะทำการใบ้หมู่เรานะคะ ก็คือเราก็ไม่สามารถกด skill ได้นั่นเอง ส่วนเอลินเนี่ยคือจะทำให้เราติดสถานะ dead นะคะ อันนี้ก็ที่น่ากลัวก็อาจจะเป็นสถานะ dead เนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าติด3ตาเสร็จแล้วเราจะตาย เพราะฉะนั้นแน่นอนทีมเราทางแก้เรามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย เราจะต้องใส่ตัวลีโอเข้าทีมไว้ด้วย ตัวลีโอนะครับ ตัวเสือเสือสิงโตอะไรใดๆ ตัวนี้เลยนะคะ เนื่องจากดูตรง passive มันสามารถกันสถานะ dead ได้ คือการที่มีตัวนี้ในทีมเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสถานะ dead แล้วแค่นั้นเลย ส่วนเรื่องใบเนี่ย จริง ๆ เราไม่ต้องกลัวมากก็ได้ เพราะว่ามันอะไม่ได้ติดนาน turn มันไม่ได้ติดนานขนาดนั้นอะจริง ๆ ในส่วนเนี้ยเราเน้นเลี้ยงตัวฝั่งเราไปก่อน คือเราอาจจะแบบฮิวแรง แล้วก็ถึกหรือทำ damage แรงกลับไปก่อนเลยดีกว่า ไม่ต้องไปกันสถานะใบ เพราะว่าจังหวะนี้เรายังสามารถตีอะไรได้ มันไม่ได้เหมือน stun ที่แบบ มันทำอะไรไม่ได้เลยถูกปะ เราก็จะเป็นยื้อแล้วก็อาจจะเป็น heal เป็น buff ในตัวอื่น ที่ไม่ได้ติดสถานะแล้วรอจน cooldown กลับมาแล้วเราก็ใช้ skill ได้ตามปกติเลย อันนี้ก็เลยแบบไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้น โดยถ้าเกิดทำตามนี้แล้วการใส่ลีโอเข้าไปแล้ว แล้วก็วางแผนในเรื่อง เวลาเราติดใบเนี่ย เราก็หันไปเป็น heal หรือ buff หรือวน cooldown รอ skill damage อะไรเงี้ยเฉยๆเนี่ยยังไม่ผ่านแล้วก็แปลว่าเราอาจจะต้องไปฟาร์มตัวละครแล้วก็ทำของเพิ่มเจาะรู up อะไรเพิ่มนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UG4 นะคะ UG4 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่แคทอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริงๆ ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UG4 นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย
ต่อมานะคะ ผ่านมาถึงอันนี้แล้วสำหรับด่าน 15 กันเลย ที่ติดแน่นอนด่านสุดท้าย 15-30 จริง ๆ ด่านนี้เป็นอะไรที่แบบชิลมาก เพราะมันก็เป็นแบบมอนทั่วไปมอนกีกี้ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะดิ เอ๊ะอาจจะแปลก เพราะอะไรนะหรอ คือโดยรวมแล้วศัตรูตอนนี้มันค่อนข้างจะถึก คือเราอาจจะตีเบาลงเยอะเลย แล้วก็ศัตรูเนี่ยมันมีเลนะคะ ตัวเล monster ศัตรูมันทำอะไรได้ มันสามารถจะใส่ พิษให้เราได้ แล้วก็มีจินที่สามารถทำให้เราหมดสติได้อีก มันเป็นสถานะหมดสติ และยังมีลีน่าที่คอย heal ให้กับทีม แล้วมันก็มีแบบ support เพิ่ม damage ให้กับทีมด้วย และอีกตัวหนึ่งที่ยังน่ากลัวนะคะ จะเป็นตัวน้องแคตตี้ Pudding Cat คนสวยนี่เอง ไม่ใช่แหละอ่ะ อันนี้แต่เราโฟกัสกันที่ wave สุดท้ายเนาะ มันมีน้องแคตตี้2ตัวเลย น้องแคตตี้น่ากลัวยังไง หลักๆคือมันจะทำให้เราติด debuff ห้ามฮิวอันนี้ก็อันตรายอยู่นะคะ คือเราก็จะแบบฮิวไม่ขึ้นเลยอะ่ะ คือถ้าติดมานะครับงานงอก แล้วถ้าตัวนั้นเป็นตัว DPS และอยู่แถวหน้าของไม่ถึกพอนี่หนักเลยอยู่นะคะ อ่ะสำหรับวิธีการแก้กันก่อนอ่ะทีมเราจะใส่อะไรบ้าง วิธีการแก้ของด่านนี้นะคะ เราสามารถใช้อีวานได้เลย ตัวนี้หาง่ายทุกคนน่าจะมีกันหมดอยู่แล้วแน่นอนนะคะ เน้นตัวง่ายๆละกัน ตัวนี้เป็น the แบกสามารถการหมดสติได้โอเค แล้วก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องโดนหมดสติได้ คือมันจะตี แล้วเราก็พอมันตีปุ๊บเราจะได้ buff นี้ทั้งทีมเลย และถ้าเราฮิวไม่ได้เนี่ย เช่นกันในจังหวะนี้ตอนที่เราเลือดน้อยหรืออะไรใดเราสามารถใช้อีวานกางโล่ไปก่อน เพื่อให้ถึกขึ้นมาเหมือนกันเวลามันตีมันก็จะไปลดโล่เราก่อนเลย คือตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยทั้งสองอย่าง แต่ทั้งนี้เราอาจจะต้องปั้นตัวละครอื่นๆด้วยก็คือทำ DPS เราให้แน่นทำอีวานให้ของสามารถยืนได้นานมากขึ้นด้วยเช่นกัน ตัวอื่นก็จัดเซตมาแล้วแต่เราต้องการอาจจะเป็น DPS 2 ซับ DPS อีวานตัวฮิลลีน่าอะไรใดๆ mix กันได้ แต่ว่าคิดว่ามีอีวานด้วยก็คือช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ กันได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยแล้วเรายังไม่ผ่านเนี่ย ก็เราอาจจะต้องไปฟาร์มอาวุธอุปกรณ์เพิ่มด้วย หรือเราอาจจะกด skill ไม่ถูกจังหวะอะไรอย่างนี้ด้วยก็เป็นได้เหมือนกันนะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้เลยลองทำกันดูนะคะ มาต่อนะคะสำหรับชั้น 16 อันสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็แน่นอนอันที่จะติดอาจจะเป็น 16-30 นะคะ จริงๆ อันเนี้ยไม่ได้ต่างกับ 15 ขนาดนั้น หลักๆ เลยเดี๋ยวมาดูมอนตะตูก่อนว่ามีอะไร อ่ะ น้องเลและน้องแคตตี้เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ เออ นั่นแหละ น้องเล ติดพิษ แคตตี้ห้ามฮิวอีกแล้วนะครับ อันตราย แต่มีตัวเพิ่มที่วุ่นวายอีกก็คือมีโคโค่ทำให้เราติดสถานะไฟช็อตวิวหยุดชะงักไปอีก อ่ะ อีก 2 ตัว มันก็จะทำให้เราห้ามฮิวแล้วก็อัมพาตอีก ค่อนข้างจะวุ่นวายเยอะแยะไปหมด แน่นอน CC เยอะอีกแล้วนะคะทุกคน เราไม่สามารถกันได้ทุกสถานะนะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเปลี่ยนแผนมากับที่อธิบายไปทั้งหมดในหลาย ๆ ด่าน เราจะหันมาเป็นสายบวกแทน โดยที่วางแผนมาเป็น burst damage ใน wave 3เพื่อเก็บศัตรูให้ได้มากที่สุด หรือเก็บสักตัวตัดสถานะ CC ของมันออกไปสักตัว แล้วค่อยๆเคลียร์เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น มาถึงตัวที่แคทอยากแนะนำเอามาแก้ทางได้ในหลาย ๆ อย่างแทนเลย ก็คือลูซี่ตัวนี้ดีนะครับ แก้ได้ คือถ้าเคสที่แบบสมมติเราโดนห้ามฮิว เราจะใช้ skill ลูซี่ในการล้าง debuff แทน ไอ้ห้ามฮิวเนี่ยก็จะหายไป เช่นกันที่ติดไฟช็อตอันเนี้ยก็ล้างได้เหมือนกัน แต่วุ่นวายนิดนึง ถ้าเกิดตัวลูซี่ที่ อันเนี้ยมันติดเองเป็นติดไฟช็อตเนี่ยมันก็จะใช้ debuff ไม่ได้ อันนี้ก็จะวุ่นวายในจุดๆนี้นิดนึงนะ มันก็มีความดวงก่อน 1 ใน 5 นะ ทั้งนี้จริงๆชั้นเนี้ยก็จะมีความยากที่นอกจากมันมี CC หลากหลาย monster ก็ตีแรงด้วย debuff ป่วนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแน่นอนอาลูซี่เข้าทีมมาแน่ๆ เพื่อช่วยได้ในหลาย ๆ อย่าง และเหมือนเดิมเราจะต้องมี DPS หลักของเราหน่อยสัก 2 ตัวเพื่อทำ damage แน่น ๆ เพื่อ burst ศัตรูก่อน แล้วก็ตัว heal อีกสักตัว ถึงแม้มันห้าม heal แต่เราล้างไปได้อะแล้วก็เอา heal ที่ถนัดมาปั้นมาแน่น ๆ หรือตัว sup อะไรอีกตัว หรือทั้งนี้ถ้าใครอยากกันสถานะไฟช็อตด้วย เพื่อนๆสามารถหยิบน้องโคอี้เข้ามาก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราปั้นตัวนั้นเยอะอยู่ แล้วก็สามารถยืนไหวสำหรับมอนที่ตีแรงนะทุกคน แต่สำหรับตัวเคสแคทเนี่ยแคทไม่ได้ปั้นเยอะขนาดนั้น แล้วตัวมันก็ยืนไม่ค่อยไหวด้วยแคทก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะใช้ลูซี่เข้าไปแล้วตัวอื่นเนี่ยก็เน้นบวก damage เข้าไปแล้วก็ sup ทีมอันเนี้ยมากกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำผ่านอย่างที่บอกไปทั้ง10ด่านทั้ง 13 ถึง 16 เลยเนาะชิวๆจริงๆ หลาย ๆ อันมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะเนาะ แล้วก็เพื่อนๆอ่ะเล่นกันมาเยอะแล้ว ก็อาจจะพอรู้เยอะแล้วด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางละกันสำหรับใครที่ติดอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือใช้ทีมอะไรยังไงได้ คือจะบอกว่าอย่างที่บอกไปต้น ๆ เลยว่า ทีมหรือตัวที่แนะนำมาก็อยากจะแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่แบบโอเค อาจจะแบบไม่ได้เติมเติมน้อย หรือตัวที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีจะได้เอามาใช้กันได้นะ แบบพวกเทโอคาร์ลอลีน่าอะไรทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว เอามาเป็นทีมได้อยู่แล้ว ไอตัวพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเมลคีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่แบบไม่ได้มี pick up มันอาจจะต้องเติมเยอะเน้นดวงด้วยเนี่ยถึงจะมีประเภททีมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้recommend มาในนี้เนาะเน้นตัวที่แบบ general ที่ทุกคนมีกันละกัน เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวถึงขนาดนั้นอะทุกคนก็น่าจะผ่านด่านพวกนี้ไปแล้วเนาะเพราะเติมทำของมาเยอะอะไรเงี้ยทั้งนี้ตัวทีมจะเป็นทีมที่หาง่ายๆนั่นแหละตามนั้นเผื่อทุกคนบอกว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะทำไมไม่ใช้อะไรเงี้ยก็ขอแนะนำมันตัวง่ายๆ ทุกคนจะได้หยิบมาให้กัน เอ้ย หยิบมาใช้กันได้ โอเค ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ใครฟังมาถึงจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจแค่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ดูไลฟ์หรือคลิปอื่นๆนาๆด้วยนะ ทั้งนี้ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ เอ้ย เล่นถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้าง จริงๆ ตอนนี้แคทก็ไปหลายด่านอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีเวลาฟาร์มด่านอะไรขนาดนั้นแบบต้องวนฟาร์มของเยอะมากเว้ยทุกคนทรัพยากรใดๆอ่ะไว้มาเมาส์กันต่อในไลน์ได้นะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อน เจอกันนะทุกคนก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะ ไปแหละ bye จ้า